พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักนายกรัฐมนตรีครบรอบปีที่ 84 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับมีคณะรัฐมนตรีข้าราชการปลัดกระทรวงโดยปีนี้ได้จัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆอาทิการจัดแสดงเครื่องราชอิสริยาภรณ์การจัดแสดงยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและจัดพิมพ์หนังสือที่ระลึกสาระเกี่ยวกับการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 การจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ครับ โอกาสนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับกล่าวแสดงความยินดีกับข้าราชการพลเรือนที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครับ ด้านนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ได้ร่วมแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งร่วมสมทบทุนกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีครับ นอกจากนี้คณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ยังร่วมแสดงความยินดีกับข้าราชการในสังกัดที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในงานดังกล่าวด้วยครับ